บัดนี้วันที่11มกราคม2568เป็นวันที่9าข้าพเจ้าในสมรภูมิรอนขันขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยะบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจอ่อในอขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเธิน 1. นึ่บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจาักกวาเลสุอันตราคันชันตุเทวตาสัตรม,มังมมนีลาชาสัสสุนันตุสักข,ขโมคทงังสัเกเคกาเมจะรูเปคิลิสิขราตาเตจันตลิเควิมาเน ทีเปรเทจะคาเมตรุวนาคาเนเคหาวัตุมหิเคเตภูมมาจายันตุเทวาชระทระวิสเมยักขาคันทัพพนาคาติตทันตาสันติเกยังมุนิวระวจนังสาแทโวเมสุนันตุธรรมสวนรกาโรยมพทันตาธรรมสวนรกาโรยมพระทันตา ธรรมสวาณากาโลอยัมพระธันตาสองบทบูชาพระรัตนตัยอิมินาสกรราเลนะพุทธังอภิปูเชยามะอิมินาสกาเลนะธรรม,มังอภิปูเชยามะอิมินาสกรราเลนะสังฆังอภิปูเชยามะสามบทกราบพระรัตนตัยอรหังสมมาสัมุทโธปะควาพุทธังปะควันตังอภิวาเทมิ สวาสดีภควาโตภควาตาธโมธรรมังนามสาสัมมิสุปฏิปันโนภะคะวาโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิสี่บทสวดนักการสิทธิคาถานามโมตัสสะภะคะวโาโตอะะรหะโตสัมมาสามัมพุทธัสสะ นัโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนัโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดไตรสรณะคมนะปาฐะพุทธังสรานังคัจฉามิธัมมังสรานังคัจฉามิสังฆังสรานังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรานังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรานังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรานังคัจฉามิ am pi putdang seranang kaca mi tadiam piam mang seranang kaca mi tadiam pisang kang seranang kacaami Okบวjak kiiyakhathา nadimme seranang anjang put me seranang werang ete nasa jawa sodime hon tu nadi seranang anjang Damome seranang welang เอตน่าซาจาวาเชน่สอดิเมฮอนตุสัพปะทานาติเมสารนนังอันยังสังโคมสลันังวลังเอเตน่าซจาวาเชน่สอดิเมฮอนตุสัพปะทา